ดูหุ้นเด่นนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง อ่ะเดี๋ยวขอแก้สไลด์ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผิดวัน
สำหรับวัน จันทร์ที่วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง
ใช่ครับ
ค่ะ โอเค
อ่ะวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ วันนี้เราเลือกหุ้นเด่นคือ TKS มานะครับ TKS เนี่ย เมื่อวันศุกร์เนี่ยเราก็มีการได้คุยกับผู้บริหารเหมือนกันเกี่ยวกับแนวโน้มของธุรกิจโรงพิมพ์ของเขา คือเมื่อวันศุกร์เราคุยเจาะไปที่ธุรกิจโรงพิมพ์เลยเพราะว่า
อย่างเดียวเลย เพราะว่าเรื่องของลูกลูกลูกตัวอื่นเนี่ยเราพอทราบแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ก็ปีนี้เนี่ยเราคาดว่าธุรกิจโรงพิมพ์ของ TKS เนี่ยน่าจะสามารถ turnaround กลับมามีกำไรได้นะครับ ในระดับประมาณสักแถวๆหกสิบเจ็ดสิบ ล้าน จริงๆ เป้าผู้บริหารเนี่ยเยอะกว่านี้นะ
อืม
แต่ว่าเราก็conservative ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการปรับโครงสร้างภายในนะครับ หลังจากที่มีการเข้าไป take over ตัวที
ที บีเอส
บี เอสพี
ซีอ่า
นะครับ ก็เลยทำให้พอมีการจัดโครงสร้างจัดหน่วยธุรกิจมันเลยมีค่าใช้จ่ายพิเศษออกมา
ค่ะ
ทำให้ผลการดำเนินงานเนี่ยสะดุดไปปีหนึ่ง ปีนี้เนี่ยน่าจะปรับหลาย ๆ อย่างเข้าที่เข้าทางแล้ว ก็เลยน่าจะสามารถพลิกกลับมามีกำไรได้
แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องของการ disruption เนี่ย เอ่อ ธุรกิจโรงพิมพ์โดน disrupt จริง แต่ว่าในเมืองนอกหรือว่าอย่างของ TKS เขาก็ปรับตัวก็คือไปพิมพ์แบบดิจิตอล
ใช่ครับ
แล้วก็พิมพ์อะไรที่มันมี security อ่ะ
ใช่ครับ
อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น เอ่อ ถ้าเป็นฉลากนิกบอกว่า
คืออาจจะต้องแบบว่าเห็นแล้วรู้เลยว่า
สมมุตินะ
ถ้ามีอันเนี้ยก็คือก็คือแท้
ไม่ใช่ของปลอมอ่ะ มี อาจจะมีลายน้ำหรือมีอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแบบทางด้าน
ใช่
security
ครับผม อันนี้เนี่ยยังเป็นตลาดที่ยังสามารถที่จะอยู่ไปได้ คือ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าตลาดอาจจะไม่ได้แบบเติบโตเยอะนะครับ แต่ว่าเป็นตลาดเรื่องของ security เนี่ยยังไงก็ต้องอยู่ต่อไปนะครับ
ใช่
อันนี้อันแรก แล้วก็อีกอันหนึ่งคือพยายาม turn ตัวเองไปทำพวก flexible packaging อยู่นะครับ ก็คือพวกบรรจุภัณฑ์ที่เป็นแบบ
แบบอ่อนอย่างนี้ใช่ไหมแบบ
เปลี่ยนปรับเปลี่ยนรูปได้พวกน้ำทรงน้ำยาผ้านุ่มผ้านุ่มอะไรอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นตลาดที่เขากำลังพยายามเจาะอยู่เพิ่งเริ่มสักระยะหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นโรงพิมพ์ปีนี้เนี่ยไม่น่าขาดทุนอ่ะประเด็นแรกเลยโรงพิมพ์ปีนี้ไม่ขาดทุน
ค่ะ เพราะอย่างน้อยที่สุดก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายในการรวมกัน คือค่าใช้จ่ายพิเศษที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วไม่ได้อยู่แล้วในปีนี้
ใช่ ครับผมประเด็นที่สองก็คือส่วนแบ่งกำไรจาก SYNEX อันนี้เนี่ย
อืม
อันนี้เป็นของต้องเรียกว่าเป็นของชัวร์
ค่ะ
อยู่แล้วนะครับ SYNEX เนี่ยเราคาดกำไรเนี่ยในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ยโตเฉลี่ยเนี่ยปีหนึ่งก็ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนแบ่งกำไรจาก SYNEX ซึ่งทาง TKS เนี่ยถือหุ้นอยู่ประมาณ สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเข้ามาตรงเนี้ยเป็นตัว main หลักเลยนะครับแล้วก็บวกกับตัวเองปีนี้ที่ turnaround เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยกำไรของ TKS เนี่ยเราคาดเนี่ยโตประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งซึ่งจะโตแรงกว่า
อืม
SYNEX
ค่ะ
นะครับเพราะว่าส่วนแบ่งกำไรเข้ามาปุ๊บบวกของตัวเองที่ turnaround
ค่ะ
ตัวเลขกำไรก็เลยจะโตเยอะกว่า นะครับ ทีนี้เนี่ยอีกอันหนึ่งที่เราจะย้ำตลอดสำหรับ TKS เนี่ยคือคือจุดเด่นของ TKS เนี่ย นอกเหนือจากเรื่องของส่วนแบ่งกำไรจาก Synnex ที่ดีแล้วเนี่ยอีกอันนึงเลยที่เราย้ำมาตลอดก็คือเรื่องของความถูกนะครับในแง่ของ valuation เพราะว่า TKS เนี่ยราคาปัจจุบันที่ประมาณสัก เก้า บาทกลางๆเนี่ยณปัจจุบันนะครับยัง discount จาก Synnex อยู่เนี่ยประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับฟังไม่ผิดนะครับ discount อยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เกือบครึ่งแน่
ใช่ปกติเนี่ยถ้าเป็นบริษัทแม่ลูกหรือ holding เนี่ยเขาจะ
อืม
discount กันเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็มีคู่อะไรบ้าง InTouch Advance Tipco Tasco
InTouch Advance ใช่ฮะ
ค่ะ Q House Home Pro
ใช่เนี่ยเรามีกราฟมาให้ดูหมดเลย คือปกติเนี่ยเขาก็จะ
ค่ะ
discount กันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ Synnex กับ TKS เนี่ย discount อยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งมากที่สุด ดังนั้นแปลว่าอะไร มันแปลว่าราคาตอนเนี้ย เป็นราคาที่ต่ำกว่า ที่ควรจะเป็นเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คือเอาเราเอา สี่สิบเจ็ด ลบด้วย ยี่สิบ
อืม
นะครับ ก็จะเหลือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อาจจะด้วยว่านักลงทุนเนี่ยไม่ได้ให้ค่ากับตัวโรงพิมพ์เลย
ใช่
แล้วก็ปีที่แล้วผลประกอบการก็เป็นแบบนั้นจริงๆ
ใช่
แต่ว่าก็ต้องเรียนให้ทราบว่ามันมีค่าใช้จ่ายพิเศษเกิดขึ้นแต่หลังจากการปรับโครงสร้างองค์กรแล้วเนี่ย
ใช่
ปีนี้ไอ้ตัวโรงพิมพ์เนี่ยแหละ turnaround กลับมามีกำไรได้
ใช่ ครับผม และที่เราคิดอันนี้จริงๆ เรายังไม่ได้คิดโรงพิมพ์เลยนะครับ คือคิดแบบคิดว่าโรงพิมพ์ยังไม่มีไปก่อน
อืม
แล้วมีเฉพาะถือหุ้นใน Synnex อย่างเดียวเนี่ย
ซินเน็ก
ก็ยังถูกเกินไปมากนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย discount เนี่ย ต่ำที่สุดนะครับ
คือเอามา
ถ้าเทียบกับคู่อื่น
เอา Market Cap ของ Synnex อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
เอาแค่คิดแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่ที่เขาถือใน Synnex ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วหารด้วย market cap เขาเองเนี่ย
และเทียบกับ Market Cap ตัวเอง อืม
ลดลงไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ถูกมาก และอีกอันหนึ่งก็คือ ในแง่ของธุรกิจโรงพิมพ์เขาเองอย่างที่บอกคือปีนี้เนี่ยน่าจะ turnaround กลับมามีกำไร เพราะฉะนั้นเราก็ให้ value ของเขาเนี่ย สักประมาณบาทหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นราคาเป้าหมายนะครับที่เราให้สำหรับ TKS เนี่ยคือ สิบสี่บาทเจ็ดสิบ อันนี้คือเราปรับขึ้นมานะครับ เพราะว่าเดิมเนี่ยเราให้อยู่ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ แต่ว่าเราปรับ Synnex ขึ้นมา ปรับเป้าขึ้นมาเป็น ยี่สิบสาม บาท เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มูลค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นมา ถ้าดู สิบสี่บาทเจ็ดสิบ เนี่ย สิบสามจุดเจ็ด เป็น Synnex บวกกับ
อืม
หนึ่ง บาทที่เป็นโรงพิมพ์ของเขา
ค่ะ
นะครับ แต่ราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ เก้าบาท สี่สิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมี upside อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็พักฐานลงมาอยู่ในกรอบตรงแนวรับพอดีอะเนาะ
ใช่ ครับผมถือว่ายังไม่ยังไม่หลุดกรอบแนวรับย่อยที่ประมาณ
ค่ะ
เก้าบาทยี่สิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะสามารถขยับขึ้นต่อได้
ค่ะ
ดังนั้นเราก็เลยเลือกมาเป็นหุ้นเด่นวันนี้เลยสำหรับตัว TKS นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งราคาเป้าหมาย สิบสี่บาทเจ็ดสิบ
ค่ะ
ครับผม